หมอธีระวัฒน์ถามทางการ ปมจ่อปรับโควิดเป็นโรคประจำถิ่น เผยผลต่อเนื่อง จากกรณีที่ประชุมคณะกรรมการโรคติดต่อแห่งชาติครั้งที่ หนึ่งทับสองห้าหกห้า ซึ่งมีนายอนุทินชาญวีรกูล รองนายกรัฐมนตรี และรัฐมนตรีว่าการกระทรวงสาธารณสุขเป็นประธาน ได้มีการพิจารณาสองเรื่องคือ เห็นชอบหลักการแนวทางการพิจารณาโรคโควิด สิบเก้า ให้เป็นโรคประจำถิ่น และอีกเรื่องคือ การจัดให้มีสถานที่เฉพาะในการฉีดวัคซีนโควิด สิบเก้า เบื้องต้นเรียกว่า คลินิกวัคซีนผู้ใหญ่ตามที่เสนอข่าวไปแล้วนั้น ล่าสุดวันที่ ยี่สิบแปด มกราคม นายแพทย์ธีระวัฒน์เหมจุฑา ผู้อำนวยการศูนย์วิทยาศาสตร์สุขภาพโรคอุบัติใหม่ คณะแพทยศาสตร์จุฬาลงกรณ์มหาวิทยาลัย ได้โพสต์ข้อความผ่านทางเฟซบุ๊กระบุว่าทางการสั่งให้โควิดเป็นโรคประจำถิ่นแล้ว ผลต่อเนื่องจากนี้หมายความว่าโควิดไม่อยู่ในโรคติดต่ออันตราย ไม่ต้องมีการตรวจคัดกรองแยกกักตัว ไม่ต้องมีการรายงานถ้าเป็นการรักษาต่อไปนี้ใช้สิทธิ์ของแต่ละคนเช่นใช้บัตรทอง ไม่ต้องมีการชดเชยการประกอบธุรกิจค่าเสียหาย การตรวจใดๆเป็นการตรวจที่ต้องเสียเงินเอง วัคซีนที่ใช้อยู่เป็นวัคซีนที่ออกมาใช้ในสถานการณ์ฉุกเฉินเท่านั้น และปัจจุบันประเทศไทยยังสามารถเรียกร้องค่าชดเชย ผลกระทบจากการฉีดวัคซีนได้จากสปสช.แล้วต่อจากนี้ยังสามารถรับค่าชดเชยได้หรือไม่โดยที่จนกระทั่งถึงวันที่ ยี่สิบแปด มกราคม สองห้าหกห้า มีผู้ยื่นคำร้อง หนึ่งหมื่นสามพันแปดร้อยยี่สิบห้า ราย เข้าเกณฑ์ หนึ่งหมื่นห้าร้อยสี่สิบสี่ ราย และมีที่อยู่ในระหว่างพิจารณาในรายที่เหลือ และที่มีอุทธรณ์ทั้งนี้ได้รับเงินชดเชยไปแล้ว หนึ่งพันสองร้อยห้าล้านห้าแสนสามหมื่นแปดพันเก้าร้อย บาท และมีเสียชีวิต ยี่สิบจุดห้าหกเปอร์เซ็นต์ ขอขอบคุณข้อมูลจากข่าวสดขอบคุณค่ะ